ผู้ปกครองน้องป .หนึ่ง เตรียมสมุดให้นักเรียนเขียนตามคำบอกด้วยนะคะ ใช้สมุดจะดีกว่ากระดาษเปล่าเพราะเก็บง่ายไม่เปลืองกระดาษค่ะ ถ้าน้องๆเขียนเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายภาพสมุดงานนักเรียน หน้าที่เขียนตามคำบอกวันนี้ส่งเข้ามาในไลน์คุณครูด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาแนะนำให้นักเรียนอ่านให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะไปดูคำที่หนึ่งเลยนะคะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว เพดาน เพดาน เน่าเฟะ เน่าเฟะ กอหญ้า กอหญ้า หน้าหนาว หน้าหนาว ข้าวบูด ข้าวบูด แห้งแล้ง แห้งแล้ง ช้อนส้อม ช้อนส้อม ปีเถาะ ปีเถาะ คุ้ยเขี่ย คุ้ยเขี่ย เสร็จแล้วส่งสมุดให้ผู้ปกครองและอ่านให้ผู้ปกครองฟังทั้งสิบคำนะคะ